สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับบอยเพชรยนต์นะครับวันนี้ผมมานำเสนอครับ Brio Amaze นะครับผมราคาเบาๆนะครับแล้วก็คันนี้เป็นรถปี 18 นะครับไมล์ยังไม่ถึงแสนเลย 80,000 นิดๆเองครับไมล์ เดี๋ยววันนี้ผมจะพารีวิวทั้งหมดเลยว่าคันนี้สภาพสมบูรณ์ไหมสภาพเป็นยังไงภายในเป็นยังไงมีอะไรหักชำรุดอะไรอย่างนี้ไหมเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ เรามาดูบริเวณด้านหน้ากันครับด้านหน้าคันนี้ไฟหน้าเป็นแบบโคม multi-reflector ไฟหรี่ไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมนะครับโคมพลาสติกยังใสไม่มีรอยแตกลายงาไม่ขุ่นหมองกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียม ไฟหน้าทางด้านซ้ายโคมก็สภาพสมบูรณ์ไม่หมองไม่ขุ่นไม่มีรอยแตกลายงานะครับแล้วก็ถัดมาล้อนะครับล้อแม็กอันนี้เป็นล้อขอบ 14 แท้เดิมจากโรงงานใส่ยาง Bridgestone นะครับเป็นยางปี 20 นะครับอันนี้ถัดขึ้นมาด้านบน ไฟเลี้ยวแก้มจะอยู่ตรงนี้นะครับมีไฟเลี้ยวให้ด้วยกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ มือเปิดสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็มาบริเวณด้านหลังนะครับ ด้านหลังคันนี้จะมีสปอยเลอร์ตูดเป็ดมาให้แล้วนะครับอันนี้มันเป็น Brio Amaze นะครับ เป็นเครื่อง Vtec นะครับป้ายทะเบียน 5327 นะครับผมรถสีขาว clean เลยนะครับตัวถังมิติตัวรถยังสมบูรณ์นะครับแล้วก็ รถไม่มีการชนหนักนะครับไม่มีการตัดต่อตัวถังเส้นสายของตัวถังคมๆเลยครับ ช่องไฟของตัวถังคือไม่ผิดเพี้ยนตัวถังไม่ผิดเพี้ยนนะครับไม่มีการตัดต่อทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบริเวณภายในกันบ้างครับว่าเป็นไงบ้าง เมื่อเปิดประตูบริเวณทางฝั่งผู้ขับขี่นะครับผมภายในคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับแล้วก็ภายในสีดำนะครับแผงควบคุม control ของพวกกระจกและกระจกมองข้าง central lock จะอยู่ตรงนี้นะครับผม พวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านทรงสปอร์ตนะครับเป็นแบบ multifunction ด้วยนะครับ ด้านในคอนโซลนะครับผม front เดิมวิทยุเดิมนะครับเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับเกียร์ออโต้นะครับมีช่อง power outlet ขนาด 12 โวลต์อยู่ช่องนี้นะครับแล้วก็มีช่องเสียบ USB อยู่ตรงนี้นะครับผม สามารถเก็บของตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ คันนี้มี Airbag นะครับผม Airbag อยู่ตรงพวงมาลัย1ใบนะครับแล้วก็มีฝั่งผู้โดยสารตรงนี้1ใบนะครับ ภายในคอนโซลยังสภาพสมบูรณ์ไม่มีชิ้นส่วนตรงไหนแตกหักนะครับพลาสติกยังสมบูรณ์หมดทุกอย่าง นะครับแล้วก็เรือนไมล์นะครับ หน้าปัดยังใสๆเลยครับผมไม่มีรอยขูดถลอกนะครับเบาะคันนี้เป็นเบาะผ้าอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่บริเวณฝั่งด้านหลังกันครับ เมื่อเปิดประตูบริเวณด้านหลังนะครับผมอันนี้ก็จะเจอสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับสามารถวางแก้วน้ำขวดน้ำตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มือเปิดเป็นแบบสีเทานะครับ เบาะ ด้านหลังสามารถดึงที่พักแขนลงมาได้นะครับวางแก้วน้ำตรงนั้นได้2ขวดนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมีไฟเบรกดวงที่3อยู่ด้าน ในด้วยอยู่ตรงนั้นนะครับผม ภายในก็สภาพสมบูรณ์นะครับ ชิ้นส่วนไม่มีชำรุดแตกหักนะครับ แผงขอบประตู นะครับเดิมๆหมดเลยยางขอบประตูสมบูรณ์นะครับ น็อต ตามประตูก็ไม่ผ่านการแกะนะครับทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่บริเวณห้องเก็บสัมภาระด้านหลังกันครับ เมื่อเปิดบริเวณห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับผม ก็โล่งๆเลยครับค่อนข้างกว้างแล้วก็ลึกนะครับ พื้นที่ใช้สอยผมว่าใช้ได้นะครับไม่ได้เล็กตามรถนะผมว่าแล้วก็ ดูค่อนข้างสูงด้วยนะครับความสูงของพื้นที่เก็บนะครับแต่อาจจะระยะสั้นแต่ว่าผมว่าก็เก็บได้อยู่นะครับทีนี้เรามาดูเรื่องยางอะไหล่กันครับอยู่ตรงไหน นะครับยางอะไหล่มีครบ ชุดแม่แรงอุปกรณ์เครื่องมือมีหมดเลยนะครับ รอยต่อตัวถังนะครับกาวยางตัวเชื่อมก็ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ รูปแบบตัวถังไม่ผิดเพี้ยนนะครับ สันของตัวถังทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีการตัดต่อนะครับผม คันนี้นะครับ รองรับน้ำมันอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ คันนี้เติมได้นะครับ E20 นะครับ E20 แก๊ส91แก๊ส95ได้หมดเลยหรือเบนซินก็ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องขนาด 1.2 นะครับก็คือเครื่อง 1,200 นะครับ4สูบแถวเรียงนะครับเป็นเครื่อง Vtec เป็นเครื่องไซส์ Eco Car นะครับวิ่งในเมืองก็ประหยัดน้ำมันออกต่างจังหวัดได้ไหมได้นะออกได้นะครับผมแต่อาจจะไม่ได้แรงสู้พี่ๆเขาได้อาจจะสู้ Accord ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะมันคนละ segment นะครับทีนี้ผมจะให้ดูตะเข็บตัวถังนะครับ น็อตของฝากระโปรงนะครับไม่มีผ่านการแกะนะครับตะเข็บตัวถังทุกอย่างสมบูรณ์โครงสร้างทุกอย่างสมบูรณ์ขาไฟหน้าก็ไม่หักไฟหน้าเดิมแท้ของโรงงานนะครับคานหน้า รูกลมนะครับรอยแมนอาร์คทุกอย่างกลมหมดเลยนะครับไม่เคยผ่านการชนหนักแน่นอนนะครับโครงสร้างสมบูรณ์นะครับ น็อตทุกอย่างอยู่แบบ สมบูรณ์นะครับไม่มีผ่านการแกะมาเลยนะครับ หากใครสนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมบอยเพชรยนต์นะครับยินดีต้อนรับนะครับมาถึงก็หรือจะโทรเข้ามาก่อนก็ได้ครับสอบถามก่อนคุณบอยครับมีรถคันนี้ยังอยู่ไหมครับอยากจะมาชมคันจริงนะครับหรือจะโทรปรึกษาก็ได้ว่า มีรุ่นนี้ไหมครับมีรุ่นนั้นไหมครับหรือทักเข้ามาได้นะครับยินดีนะครับทุกคนเลยนะครับ ฝากระโปรงอันนี้ก็เป็นฝาแท้นะฝาแท้ของโรงงานบาร์โค้ดยังอยู่เลยนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับผมกับการรับชมรับฟังรีวิวเจ้า Brio Amaze ตัวนี้นะครับผมค่าตัวเขาอยู่ที่ 369,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเป็นรถปี 2018 นะครับไมล์ยังไม่ถึงแสนเลยไมล์ประมาณ 80,000 กว่านะครับเหมาะกับสายเขาเรียกสายคุณหนูนะครับสายน้องกำลังที่แบบจะไปหารถไปเรียนอย่างเงี้ยครับหารถที่แบบวิ่งในเมืองสะดวกสบายนะครับเพราะว่าตัวถังเขาค่อนข้างกระทัดรัดเล็กนะครับใครที่หาอยู่ผมอยากให้ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกของคุณผู้ชมครับ ถ้ายังไงนะครับสนใจโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0957372333 นะครับผมบอยเพชรยนต์ยินดีต้อนรับนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผมที่ติดตามผมแล้วก็รับชมผมตั้งแต่ต้นคลิปยันจบคลิปนะครับผม วันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ